The Best in You ตั้งใจเสนอ สามก๊กฉบับเจ้าพระยาพระคลังหน ตอนที่ยี่สิบ ซุนเซ็กได้ไทสูจู้เป็นกำลัง ครั้งนั้นเงียมแปะฮอซึ่งตั้งตัวเป็นเจ้าเรียกตัวเองว่าเต็กอ๋อง อยู่ณเมืองตองง่อ ได้แต่งทหารไปรักษาตำบลอองเสง แกหิน ซึ่งเป็นเขตแดนเมืองตองง่อ จัดแจงเมืองสำเร็จมีทหารมาบอกว่าซุนเซ็กยกทัพมา เงียมแปะฮอจึงให้น้องชายชื่อเงียมอียกไปตั้งอยู่สะพานหองเกียวเป็นทางสำคัญ เงียมอีขี่ม้าถือกระบี่ขึ้นคอยซุนเซ็กอยู่บนสะพาน ทหารของซุนเซ็กจึงเอาเนื้อความมาบอกซุนเซ็กว่าเงียมอียกมาคอยรบอยู่ ซุนเซ็กจึงสั่งทหารว่าจะยกไปรบกับเงียมอี เตี้ยวเหียนที่ปรึกษาจึงว่าทหารที่มีฝีมือก็มีอยู่ท่านจะไปรบกับเงียมอีนั้นประดุจดังเอาทองไปรูดศิลา ซุนเซ็กก็เห็นชอบด้วย จึงตั้งให้ฮันตงคุมทหารเข้าไปรบกับเงียมอีบนสะพาน แล้วให้ตันบู จิวขิม ลงเรือเล็ก เอาเกาทันยิงกระหนาบทั้งสองข้างสะพาน เงียมอีเสียทหารเป็นอันมาก ก็ถอยทัพคืนเข้าเมือง ฮันตงก็ไล่รบไปจนถึงเชิงกำแพง ซุนเซ็กก็ยกทหารเข้าล้อมเมืองตองง่อไว้ ทั้งทางบกทางเรือ ถึงสามวันมิได้เห็นผู้ใดออกมาต่อสู้ ซุนเซ็กจึงพาทหารเที่ยวไปรอบกำแพงเมือง แล้วร้องว่าใครจะเข้าด้วยก็ให้เร่งออกมา เราจะมิทำอันตราย ทางฝ่ายทหารของเงียมแปะฮอคนหนึ่งที่ยืนอยู่บนหอรบ ได้ยินเสียงซุนเซ็กร้องมาก็โกรธ เอามือซ้ายเท้าแปหอรบ เอามือขวาชี้ แล้วร้องด่าลงมา ไทสูจู้เห็นจึงขึ้นเกาทันพาดลูกไว้ แล้วเหลียวมาบอกทหารว่าเราจะตรึงมือไอ้คนร้ายไว้กับแปหอรบ คนทั้งปวงเหลียวมาก็เห็นลูกเกาทันตรึงมือทหารคนนั้นอยู่ แล้วก็ชวนกันสรรเสริญไทสูจู้ว่าชำนาญเกาทันหาผู้ใดเสมอมิได้ ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่จึงเอาเนื้อความนั้นไปบอกแก่เงียมแปะฮอ เงียมแปะฮอก็สั่นศีรษะแล้วว่า ถ้าเราได้ทหารดังนี้ไว้แค่คนหนึ่ง เรามิกลัวผู้ใดเลย แล้วเงียมแปะฮอจึงปรึกษาทหารทั้งปวงว่าศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงนัก เราจะคิดอ่านประการใด เงียมอีจึงว่า ข้าพเจ้าจะขออาสาออกไปพูดกับซุนเซ็กโดยดี เงียมแปะฮอก็เห็นชอบด้วย เงียมอีจึงออกไปหาซุนเซ็กณค่าย ซุนเซ็กเห็นเงียมอีเดินเข้ามาก็ทำดีใจ ยืนขึ้นคำนับแล้วร้องเชิญให้นั่งลง ชวนให้เสพสุราด้วยกัน ครั้นเงียมอีเมาสุราแล้ว ซุนเซ็กจึงถามว่าเงียมแปะฮอพี่ชายของท่านคิดอ่านเป็นประการใด เงียมอีก็บอกว่าพี่ชายข้าพเจ้ากับที่ปรึกษาทั้งปวงคิดอ่านกันว่าจะขออ่อนน้อมและจะแบ่งเมืองให้ท่านกึ่งหนึ่ง ซุนเซ็กทำโกรธจึงว่าเมืองตองง่ออยู่ในเงื้อมือกูแล้ว มึงบังอาจเจรจาดังนี้ ซุนเซ็กจึงสั่งทหารให้เอาตัวเงียมอีไปฆ่าเสีย เงียมอีได้ยินดังนั้นก็ฉวยกระบี่ลุกขึ้นจะฟันซุนเซ็ก ซุนเซ็กชักกระบี่เหน็บหลังนั้นขว้างออกไปถูกเงียมอีตาย แล้วจึงให้ทหารตัดศีรษะเงียมอีทิ้งเข้าไปในกำแพง เงียมแปะฮอเห็นก็ตกใจ ครั้นจะคิดอ่านยกออกรบกับซุนเซ็กก็เกรงอยู่เวลาค่ำเงียมแปะฮอจึงพาทหารหนีออกจากเมือง ซุนเซ็กเมื่อรู้ว่าเงียมแปะฮอทิ้งเมืองเสียแล้วจึงแต่งให้อุยกายไปตีตำบลแกหินแล้วให้ไทสูจู้ไปตีตำบลอองเสงครั้นตีทั้งสองตำบลได้แล้วซุนเซ็กก็จัดแจงให้ราษฎรเมืองตองง้ออยู่เย็นเป็นสุขแล้วจึงเลิกทหารยกไปตามเงียมแปะฮอ ทางเงียมแปะฮอแปลงตัวเป็นโจรป่าคุมพรรคพวกยกไปตำบลอีกข้องเที่ยวเป็นโจรอยู่ เลงโฉชาวเมืองอีกข้องก็คุมเอาราษฎรชาวบ้านยกออกไปตีเงียมแปะฮอเงียมแปะฮอหนีข้ามฟากไปตั้งอยู่ที่ตำบลไซสินและจะไปอยู่ที่เมืองห้อยเข ทางซุนเสกนั้นยกตามมาถึงที่ตำบลอีข้อง เลงโฉรู้เข้าก็เลยพาลูกชายสองคนออกมาหาซุนเซ็กแล้วก็บอกว่าเงียมแปะฮอหนีไปทางเมืองห้อยเข ซุนเซ็กจึงตั้งเลงโฉเป็นนายทหารรองแล้วก็รีบยกทัพไปตามเงียมแปะฮอทันกันที่ตำบลไซสิน เทียเผาก็ขับทหารเข้าตีทัพเงียมแปะฮอเงียมแปะฮอจึงแตกหนีไปเมืองห้อยเข ทางฝ่ายอ่องหลองเจ้าเมืองรู้ว่าเงียมแปะฮอแตกมาจึงให้จัดแจงทหารจะยกออกมาช่วยเงียมแปะฮอ งีห้วนชาวเมืองอีเหี้ยวที่เป็นที่ปรึกษาจึงบอกว่าซุนเซกนั้นเป็นคนมีฝีมือแล้วก็ตั้งอยู่ในความสัตย์เงียมแปะฮอนั้นเป็นคนหยาบช้าท่านจะไปช่วยเงียมแปะฮอนั้นเห็นไม่ควรขอให้ท่านคิดอ่านจับตัวเงียมแปะฮอส่งให้แก่ซุนเซ็กดีกว่า อ่องหลองโกรธตวาดเอางีห้วนงีห้วนก็จนใจนิ่งอยู่ อ่องหลองจึงยกทหารออกมาหาเงียมแปะฮอแล้วพากันไปตั้งอยู่ริมทุ่งริมเชิงเขาคอยรับศึกซุนเซ็ก เมื่อซุนเซ็กยกมาถึงค่ายเงียมแปะฮอและเห็นอ่องหลองยืนม้าถือกระบี่อยู่ซุนเซ็กจึงร้องว่าเราทำการครั้งนี้ประสงค์จะให้ราษฎรได้ความสุขเงียมแปะฮอเป็นคนหยาบช้าเหตุไฉนตัวท่านจึงมาเข้าด้วยคนผิด อ่องหลองได้ยินดังนั้นจึงร้องด่าซุนเซ็กว่ามึงเป็นคนโลภเที่ยวรบพุ่งได้เมืองมาหลายตำบลแล้วยังมิหนำใจบัดนี้ยังยกมาย่ำยีในแดนกูกูจึงยกมาให้เงียมแปะฮอแก้แค้นมึงให้จงได้ ซุนเซ็กได้ฟังก็โกรธชักม้าเข้ารบกับอ่องหลองได้หกเพลงไทสูจู้เห็นดังนั้นก็ควบม้าถือทวนออกมารบแทนซุนเซ็ก จิวเจียมทหารอ่องหลองเห็นก็ออกมารบกับไทสูจู้ได้ห้าเพลงพอจิวยี่เทียเผายกมาทันก็วกหลังเข้าล้อมไว้อ่องหลองก็พาเงียมแปะฮอหนีกลับเข้าเมืองชักสะพานคูปิดประตูไว้มั่นคง ซุนเซ็กก็ยกทหารเข้าล้อมเมืองไว้ทางฝ่ายอ่องหลองจึงปรึกษากับเงียมแปะฮอว่าซุนเซ็กมาล้อมเราไว้เราจะนิ่งอยู่เฉยชะนี้เห็นไม่ควรเราควรจะยกทหารออกไปรบกับซุนเซ็กถึงจะตายก็ได้ปรากฏว่าเป็นชายชาติทหารเงียมแปะฮอจึงว่าที่จะยกออกไปนั้นเห็นจะสู้ซุนเซ็กไม่ได้น่าจะนิ่งอยู่อย่างนี้ไว้ซุนเซ็กสิ้นเสบียงอาหารแล้วค่อยเลิกทัพกลับไปเองเราก็จะได้ทีติดตามอ่องหลองก็เห็นชอบด้วยจึงรักษาเมืองไว้ ทางฝ่ายซุนเซ็กล้อมเมืองห้อยเขไว้ถึงห้าวันแล้วก็ไม่มีผู้ใดออกมาสู้รบครั้นจะยกเข้าหักโหมก็เห็นว่าจะเสียท่วงทีจึงปรึกษาทหารทั้งปวงว่าเราจะคิดอ่านประการใด ซุนเจ้งจึงว่าเมืองห้อยเขนี้อาศัยเสบียงอาหารในตำบลแจตอกเป็นสำคัญจึงตั้งมั่นอยู่ได้ถ้าเรายกไปชิงเอาแจตอกได้อองหลองก็จะขาดเสบียงซุนเซ็กจึงสั่งให้เลิกทัพรีบยกทหารไปตีตำบลแจตอก ขณะนั้นทหารเข้าไปบอกอ่องหลองว่าซุนเซ็กยกไปตีแจตอกแล้วอ่องหลองจึงขึ้นไปยืนดูบนหอรบแลลงไปดูก็ไม่ได้เห็นผู้คนเห็นแต่ธงปักไว้กับควันเพลิงที่หุงหาอาหารอยู่อ่องหลองก็คิดสงสัยจิวเจียดจึงว่าการครั้งนี้ซุนเซ็กคิดไว้ทำจะให้เราฉงนไม่ให้เราติดตามไปข้าพเจ้าจะขออาสายกไปตามชิงเอาแจตอกไว้ให้ได้ อองหลองจึงให้จิวเจียดกับเงียมแปะฮอคุมทหารห้าพันเป็นกองหน้ายกไปก่อนแล้วอ่องหลองก็ยกตามไปภายหลัง จิวเจียดกับเงียมแปะฮอยกออกจากเมืองได้สามร้อยเส้นทันกันกับทัพซุนเซ็กที่ชายป่าครั้นเวลาค่ำเงียมแปะฮอได้ยินเสียงกลองก็ตกใจและไปเห็นแสงเพลิงสว่างเห็นตัวซุนเซ็กเงียมแปะฮอจึงชักม้าหนีพอทหารซุนเซ็กยกเข้าล้อมไว้ทันจิวเจียดก็ควบม้ารำกระบี่เข้าสู้กับซุนเซ็กซุนเซ็กเอาทวนแทงถูกจิวเจียดตกม้าตายเงียมแปะฮอก็ควบม้าหนีไปตำบลอีกข้อง ฝ่ายอ่องหลองรู้ว่าทัพหน้าแตกแล้วก็พาทหารหนีไปตั้งอยู่ริมชายทะเลซุนเซ็กมีชัยชนะกลับมาตั้งอยู่ในเมืองห้อยเขเกลี้ยกล่อมได้ทหารไว้เป็นอันมาก ตังสิทธิ์ซึ่งอยู่ในเมืองเหยียวรู้ว่าเงียมแปะฮอหนีมาอยู่ตำบลอีกข้องจึงจับตัวเงียมแปะฮอตัดศีรษะมาให้ซุนเซ็กซุนเซ็กดีใจเห็นตังสิทธิ์หน้าเหลี่ยมปากกว้างสูงห้าศอกเศษสมควรที่จะเป็นทหารซุนเซ็กจึงตั้งตังสิทธิ์ให้เป็นแปดเปาสุมานายทหารเอกซุนเซ็กจึงแต่งให้ซุนเจ้งผู้อาอยู่รักษาเมืองห้อยเข ให้จูตีไปรักษาเมืองตองง้อส่วนตัวซุนเซ็กเองยกทหารกลับไปอยู่ในเมืองกังตัง ทางฝ่ายซุนกวนกับจิวท่ายซึ่งไปอยู่รักษาเมืองอ้วนเสียนั้นเวลากลางคืนมีโจรป่ายกมาล้อมไว้สี่ด้านจิวท่ายเห็นว่าจะสู้ไม่ได้จึงอุ้มเอาซุนกวนขึ้นม้าถือกระบี่นี้ออกจากเมืองพวกโจรเห็นดังนั้นก็รุมกันเข้าจับแทงถูกจิวท่ายหลายแห่งจิวท่ายก็ฆ่าโจรตายประมาณสิบห้าคนแล้วก็ควบม้าหนีโจรคนหนึ่งควบม้าไล่ตามไปจิวท่ายเหลียวมาเห็นเอากระบี่ฟันถูกโจรตายพอมีคนเอาเนื้อความไปบอกซุนเซ็กซุนเซ็กก็ตกใจจึงแต่งทหารให้ไปรับซุนกวนกับจิวท่ายมาจิวท่ายถูกทวนถึงสิบแผลเห็นว่าจะไปไม่รอดซุนเซ็กก็มีความวิตกนัก ตั้งสิทธิ์จึงว่าเมื่อตอนข้าพเจ้ายังเที่ยวเป็นโจรอยู่ชายทะเลนั้นถูกทวนหลายแห่งงีห้วนชาวเมืองห้อยเขมารักษาข้าพเจ้าสิบห้าวันก็หายซุนเซ็กจึงว่างีห้วนคนนี้กับข้าพเจ้ารู้จักกันอยู่จึงให้เตียวเจียวกับตังสิทธิ์ไปเชิญตัวงีห้วนมา ครั้นงีห้วนมาถึงซุนเซ็กก็ออกไปรับกระทำคำนับและซุนเซ็กจึงตั้งงีห้วนให้เป็นกงเชานายหมอเอกจะให้รักษาจิวท่ายต่อไป งีห้วนจึงว่าข้าพเจ้านั้นรู้น้อยฮัวโตอยู่ณเมืองไพ่ก๊กเป็นหมอเอกหาผู้ใดเสมอไม่ได้ซุนเซ็กจึงให้ทหารไปเชิญฮัวโต